ส่วนอีกข่าวหนึ่งนะฮะพื้นฐานทางสังคมคนเราเกิดมาไม่เท่ากันนะฮะมีคุณครูเนี่ยแหละเขาสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเด็กขาดเรียนบ่อยเหลือเกินสุดท้ายคุณผู้ชมครับไปดูบ้านอยู่กันเจ็ดชีวิตสุดเวทนาเลยฮะ นี่ดูบ้านนะคุณผู้ชม เนี่ยไปเจอบ้านนี้ฮะเป็นบ้านนักเรียนที่คุณครูเนี่ยบังเอิญไปพบเข้าขณะไปตรวจเยี่ยมบ้านนักเรียนฮะคือสงสัยฮะว่าเอ๊ะทำไมนักเรียนสองคนคือน้องอยู่ชั้นป สอง แล้วก็ป สี่ นี่เป็นภาพคลิปที่คุณครูเขาถ่ายไว้ฮะ เนี่ยเดินไปไกลทีเดียวฮะดูทางคุณผู้ชม ทางลึกแบบนี้ฮะอยู่ที่ภูเก็ต
อืม
คือไปเยี่ยมเด็กนักเรียนเพราะว่าเด็กขาดบ่อยเหลือเกินป สอง ป สี่ เอาไปดูหน่อยซิทำไมขาดบ่อยไปเจอฮะบ้านตกใจครับเป็นสังกะสีผุผุอยู่ในสวนยางครับอยู่ในตำบลเทพ กษัตรี อำเภอถลาง
อืม
จังหวัดภูเก็ตนะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยอาศัยอยู่กันทั้งหมดเจ็ดคนนะฮะโดยที่ตายายเนี่ย เป็นคนหารายได้หลักนะครับ สอบถามนางบุญมีนะครับอายุหกสิบหกปีผู้เป็นยายเล่าให้ฟังบอกว่าสาเหตุที่เด็กๆขาดเรียนก็เพราะว่าบ้านไม่มีเงิน ไม่มีทั้งค่าขนม ไม่มีทั้งเงินเติมน้ำมันนะฮะเพื่อจะไปส่งที่โรงเรียนนะครับเนื่องจากว่าบ้านเนี่ยอยู่ห่างจากโรงเรียนถึงสามสิบกิโลเมตรด้วยกัน รายได้หลักๆมาจากอะไรมาจากการรับจ้างกรีดยางและก็หาผักไปขายนะครับ
ก็เก็บผักกูดขายขายที่ยางมั่งอะไรมั่ง
เหรอยายยายตัดยางเองหรือหรือยังไง
เดี๋ยวตอนนี้ตาตัดพอยายยายขึ้นไปรอ
เหรอ
ก็ต้องมาดูหลานอยู่นี่
อืม
ก็เก็บผักกูดขายวัน สองสามวันก็ร้อยบาทมั่งเจ็ด
แล้วไปขายที่ไหนอ่ะ
ก็ขายหน้าหาดนี่
อ๋อ
เดินขายหน้าหาดตามหมู่บ้านนี่
นี่ฮะคือยายบอกว่ายายไม่ค่อยเป็นห่วงตัวเองเท่าไหร่แต่สงสารหลานๆฮะเพราะว่าบ้านไม่มีไฟไม่มีน้ำประปาหลานเวลาจะเข้าห้องน้ำคุณผู้ชมครับแบกจอบไปขุดหลุมปลดทุกข์อ่ะ ไม่มีห้องน้ำนะฮะ อาบน้ำก็อาบตามแหล่งน้ำตามธรรมชาตินะครับหุงหาอาหารก็ใช้ฟืนเป็นหลักนะครับเป็นห่วงอนาคตของหลานเหมือนกันเพราะไม่รู้ว่าจะส่งเสียหลานได้ถึงขนาดไหนนะครับการช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับโรงเรียนเนี่ยเขาบอกว่าจะเข้าไปช่วยเหลือเด็กนักเรียนทั้งสองคนให้มีเสื้อผ้าและก็อาหารการกินก่อนนะครับตอนนี้มีผู้ใหญ่ใจดีนะให้เรื่องของค่าอาหารกับน้องๆมาประมาณ สองพันห้าร้อย บาทแล้วและก็จะมีการนำเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนำเสนอต่อสถานศึกษาของจังหวัดภูเก็ตนะครับช่วยเหลือน้องทั้งสองคนต่อไปแต่คุณผู้ชมครับถ้าใครอยู่ภูเก็ตนะใจบุญนะครับไปช่วยเหลือครอบครัวนี้เขาหน่อยนะครับ
ครับ อืม
ละครดีวาไรตี้เด็ดดูฟรีผ่านแอป oneD หรือดูผ่านเว็บไซต์ วันดี ดอท เน็ต โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store หรือ Play Store